เข้ารอเลย ขอบคุณแม่เกียงปังปอนทาโร่ <laughs> ซื้อของมาเฝ้ารอเลยเนี่ย ที่สนับสนุน อาหารเม็ดโอ้โหเฝ้ารอกันเลย ทั้งพี่เสือทั้ง องุ่นทั้งนินจา อือหือเฮ้ยมาลูกมาลูกมา มาเร็วเร็วเร็วนี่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 อ่ะ นี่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 เอ้ยเฝ้ารอกันเลยพี่เสือเห็นอีกเอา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 ไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย เอานี่ลูกอ่ะ เอานี่เลยเลยเออนี่ไงนี่ไงโอ้ยของชอบเอาดมดม เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว เอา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 ถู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  ถูถูเอาเอาเอาจะกัดจะกัดจะกัดอ่ะ เสือจะกัดแล้วเสือ ขอบคุณแม่เกียงและ ปังปอนทาโร่ขอให้แม่แม่เกียงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ที่สนับสนุนอาหารเม็ดมาให้ เด็กๆทั้งหลายขอบคุณมากๆนะครับ มาแล้วว่างแล้ว โอเค เอาเอาเอาหนีไปได้หมดล่ะ แต่นินจาตัวเดียว พี่เสือพี่เสือมาหาพ่อทำไม เอาเอาเอารอเอาจะเอาลูก เออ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  นี่ไงหนูเอาวะเนี่ยนี่นี่เอาวะเนี่ย โอ้ขอบคุณนะครับ